สวัสดีครับทุกคนวันนี้ ก็มีออเดอร์มาแต่เช้าเลยนะครับออเดอร์ที่จะเตรียมส่งให้กับ สมาชิก เอ เวิลด์ ไนน์ ของเรานะครับแต่เช้าเลยซึ่งวันนี้งานออนไลน์นะครับเราสามารถทำที่บ้านก็ทำได้นะครับและข้อดีก็คือว่าวันนี้ เอ เวิลด์ ไนน์ เนี่ยเขามีผลิตภัณฑ์นะครับที่มีคุณภาพสูงเลยอย่างเช่นวันนี้นี่คือออเดอร์นะครับแต่เช้าจริงๆก็มีมากกว่านี้นะครับแต่ผมก็วางบนโต๊ะประมาณนี้ให้ทุกคนได้เห็นว่ามีอะไรบ้างนะครับอ่าก็มีกาแฟเบลโซคอฟฟี่ยี่สิบเก้า in one เนี่ยตัวนี้นะครับแล้วก็จะมี A plus นะครับโกโก้อ่าดูแลเรื่องของสมองความจำสายตาด้วยตัวนี้นะครับอ่าไขข้อต่างๆเนาะเป็นกาแฟนะจากสเปนนะครับโกโก้ก็นำเข้าจาก อ่า ฝรั่งเศสเนาะเห็นธงชาติฝรั่งเศสไหม แล้ว แล้วก็มี เอ Mix Plus ตัวนี้จะดีมากๆเลยนะครับทุกคน อ่าใครที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตับไตนะครับหัวใจปอดทุกอย่างเลยตัวนี้ก็คืออ่าสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายเรานะครับตัวนี้เป็นพลูคาวนะครับน้ำพลูคาวสกัดเข้มข้นอของ เอ ว ไน เป็น เอ Mix Plus ตัวนี้นะครับคนที่เป็นเบาหวานความดันเนี่ยทานได้ดีมากๆครับตัวนี้ซึ่งตัวนี้ราคาถูกมากนะครับผลิตภัณฑ์แต่ละ ชิ้นของ เอ ว ไน เนี่ยนะครับก็คือตัวนี้ราคาข้างขวดเห็นไหมครับ พันสองร้อยห้าสิบบาทใช่ไหมแต่ราคาสมาชิกเพียงแค่สี่ร้อยบาทเนี่ยก็คือ ถูกด้วยนะครับแล้วก็คุณภาพสูงด้วย แล้วก็จะมี เดซิล่านะครับตรงนี้กล่องสีชมพูเนี่ยนะครับก็คือเกี่ยวกับอของท่านสุภาพสตรีนะครับที่มีปัญหาเรื่องของมดลูก ตัวนี้นะครับปวดนะครับก็คือประจำเดือนหรือว่ามีอาการ สี่สิบอัพขึ้นไปเนี่ยเรื่องของเขาเรียกว่าประจำเดือนหมดเนาะนะครับมีปัญหาเรื่องของมดลูกหย่อนเจ็บตั้งแต่สะโพกปวดร้าวนะครับลงถึงข้อเข่าตัวนี้ช่วยอย่างดีอย่างดีนะครับเนี่ยเดซิร่านะครับแล้วก็จะมี ผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งตัวนี้นะครับก็คือเอเวอริสไฟเบอร์นะครับทุกคนจะ ทานอะไรก็แล้วแต่นะครับสิ่งแรกเราต้องดีท็อก สารพิษขับล้างสารพิษก่อนตัวนี้ดีมากๆเลยนะครับทุกคนนะครับทุกคนเห็นราคาข้างกล่องไหมครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทเห็นไหม อ่าตัวนี้ราคาสมาชิกนะครับเพียงแค่ สามร้อยบาทเท่านั้นตัวนี้สามร้อยบาทนะครับตัวนี้ถ้าเราไปขายก็คือหกร้อยบาท ราคาข้าง กล่องปกติก็ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทข้อดีของเอเวอริสไฟเบอร์เนี่ยนะครับปกติเราก็ทานอาหารตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่เนาะนะครับหลายสิบปีที่ผ่านมาเขาบอกว่าลำไส้เราเนี่ยยาวหกช่วงตัวเราเลย ลำไส้เรายาวหกช่วงตัวเราเลยนะครับเราจะกินส้มตำปลาร้าต่างๆที่เราชอบตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่เนี่ยที่ผ่านมานะครับอาหารเหล่านั้นน่ะผ่านลำไส้เรามาเป็นหลายตันเลยนะครับวันนี้ทุกท่านได้ทำความสะอาดลำไส้แล้วหรือยังนะครับ ลำไส้เราก็จะมีสิ่งที่เราเราไม่สามารถที่จะล้างออกได้หมดขับถ่ายออกได้หมดนะครับมันก็จะมีเมือกมัน มีตะกันต่างๆนะครับอรอบลำไส้เราเลย ตัวนี้จะไปขับล้างนะครับเพิ่งมันตะกันต่างๆออกไปเนาะนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือทำให้นะครับ ลำไส้เราสะอาด การที่เราดื่ม ทานกาแฟนะครับหรือกินอาหารเสริมอะไรก็แล้วแต่นะครับ ร่างกายเราจะดูดซึมได้ดีมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ขอแนะนำเลยสุดยอดมากๆนะครับ จะปลุกท่านทุกเช้านะครับไม่เจ็บท้องไม่อะไรเลยนะครับ จะเป็นธรรมชาติมากๆเอลลิสไฟเบอร์นะครับทุกคน ตัวนี้ก็คือน้ำมันห้าเซียนนะครับ หรือว่าน้ำมันห้าสหาย คนที่เป็นเบาหวานความดันนะครับ ให้ทานคู่กับตัวนี้นะครับอ่าตัวนี้เลย A-Mix Plus กับ e l u s o ตัวนี้จะเห็นผลชัดเจนนะครับอ่านอนไม่หลับมีปัญหาเรื่องของไขข้อนะครับ ปวดหลังปวดเอวต่างๆ ตัวนี้จะช่วยดี มากๆเลยนะฮะอ่ารวมกันประมาณนี้ วันนี้ก็ออเดอร์ประมาณนี้ครับทุกคนนะครับ แต่จริงๆก็มีมากกว่านี้เนาะเราก็ ถือว่านะครับมาแชร์กันนะครับ เรื่องราวดีๆ ผลิตภัณฑ์ดีๆ นอกจากที่เราจะมีผลิตภัณฑ์ดี ราคาถูกนะครับ ก็ยัง ทำเงินให้เราด้วย ทำเงินให้เราด้วยนะครับ ทุกคนนะครับทำเงินยังไงครับ ทุกครั้งที่เขาซื้อนะครับ ตัวนี้หนึ่งกล่องเนี่ย ทุกท่านจะได้หนึ่งร้อยบาท ทุกครั้งที่สมาชิกซื้อราคาสมาชิกเราจะได้ยี่สิบห้าบาท อันนี้ก็ได้เป็นห้าสิบบาทเห็นไหมนะครับ อันนี้ก็ห้าสิบบาท ถ้าเขาซื้อ คือพูดง่ายๆว่าถ้าทุกคนนะครับอ่าก็คือว่าต้องการทำเงินนะครับอ่าก็ทักมาได้เลยเนาะที่นี่ง่ายมากๆ ไม่ต้องต่ออายุสมาชิก ไม่ต้องรักษายอดอะไรเลยนะครับ ง่ายๆแบบนี้ทุกคนก็สามารถเป็นเจ้าของกิจการได้แล้วนะครับอ่าสินค้าแต่ละอย่างเนี่ยนะครับ เรามี partner ที่ดีที่สุดก็คือ เอ เค Healthy Pro นะครับ เป็นโรงงานผลิตสินค้าที่มีคุณภาพสูงนะครับ ยกตัวอย่างสินค้าตัวนี้นะครับ กาแฟเบลโซคอฟฟี่ตัวนี้นะทุกคนนะครับ เห็นธงชาติสเปนไหมครับนำเข้าจากสเปนโดยตรงอาราบิก้านะครับเกรด A เลยตัวนี้นะครับอ่าแล้วข้อดีก็คือมีทั้ง J เห็นไหมครับอ่ามีทั้ง J มีทั้งฮาลาลอ่าแล้วข้อสำคัญก็คือตรงนี้นะครับน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นไขมันคอเลสเตอรอลเห็นไหมครับคอเลสเตอรอลแล้วก็จะเป็นอ่า sugar เบาอ่าน้ำตาลเนาะไม่มีฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นมีปัญหาเรื่องของสายตาพร่ามัวแสบตาคันตานะครับอ่าปวดข้อเข่าเบาหวานความดันเนี่ยทานได้ใจไม่สั่นและที่สำคัญก็คือตัวนี้ตัวเดียวนะนะครับเราจะมีอย.ด้วยทั้งประเทศไทยนะครับกัมพูชาและที่สำคัญก็คือสหรัฐอเมริกาเราได้อย.จากสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับตัวนี้นะครับอ่านั่นหมายความว่าเราจะทำตลาดได้ทั่วโลกนั่นเองนี่คือผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงจริงๆนะครับและรับประทานด้วยความปลอดภัยได้ร่างกายแล้วก็ได้คุณภาพด้วยเนาะนะครับทักหาคนที่แชร์คลิปนี้ให้กับท่านนะครับทักมาได้เลยนะครับถ้าใครต้องการเป็นเจ้าของกิจการนะครับมีผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองทุกครั้งที่เรามีผู้บริโภคซื้อทุกคนจะได้เงินทุกชิ้นโอเคไหมอย่างนี้ชิ้นละห้าสิบบาทเขาซื้อของเขาไปเราได้ด้วยห้าสิบบาทโอเคไหมนะครับแบบนี้เขาซื้อหนึ่งชิ้นนะครับเราได้ด้วยหนึ่งร้อยบาทต่อชิ้นถ้าคุณมีคนหนึ่งร้อยคนซื้อคนละชิ้นนะครับทุกท่านจะมีรายได้ หนึ่งหมื่น บาทตัวเดียวเนี่ยเห็นไหมครับถ้าคุณมีสิบคนซื้อเราได้ชิ้นละร้อยเห็นไหมครับ สิบคนซื้อเราได้พันหนึ่งครับตัวนี้ได้พันหนึ่งเห็นไหมครับอ่าเขาซื้อราคาสมาชิกนะครับไม่ใช่ซื้อราคาห้ากล่องนะครับสนใจยังไงข้อมูลเพิ่มเติมยังไงนะครับทักมานะครับ อ่าผมนะครับโค้ชแมนนะครับพี่แมนหรือว่าพี่ทรายหรือว่าสมาชิกทุกท่านได้เลยนะครับอ่าสวัสดีครับ